สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาพบกับรายการไม่ได้พาเที่ยว แต่วันนี้ไม่ได้มานะคะมาเจอกับแม่ทรายค่ะ วันนี้เรามาที่นี่
ยางปาล์มป่าดานดาด ลาดรักสามัคคีถิ่นนี้มะนังค่ะ
ค่ะ วันนี้เรามาที่กลุ่มอะไรกันคะน้องฝน
กลุ่มวิสาหกิจชุมชนใต้ร่มบุญเมืองสโตยค่ะพี่ทราย
กลุ่มนี้เขาทำอะไรกันบ้างคะ
ที่นี่นะคะจะมีเรื่องของการปลูกมัลเบอรี่แล้วก็ผลิตภัณฑ์แปรรูปจากมัลเบอรี่ค่ะ
ไปดูกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ นี่พี่กันนะคะ ประธานกลุ่มวิสาหกิจชุมชนของเราค่ะ
กันศิรัตน์หนูคำสวนนะคะ
วันนี้พี่กันทำอะไรอยู่คะ
พี่จะขุดรากหม่อนค่ะ เอารากหม่อนเนี่ยไปเสียบรากค่ะ มัลเบอรี่ผลยาวเนี่ยค่ะ การขยายพันธุ์โดยชำเนี่ยค่ะ รากมันจะไม่ออก แต่ว่าถ้าเราใช้รากเนี่ยค่ะ เสียบยอด รากเขาจะออกเร็วนะ
ดูวิธีการกันเลยนะคะ 1. ขุดรากหม่อนค่ะ
โอเค
2. นำรากไปล้างกันค่ะ
อ่า โอเค
3. เราไปหายอดหม่อนที่ต้องการเสียบกันเลยค่ะ เราก็เลือกยังไงคะ
หากิ่งที่มีตาสวยๆนะคะ สัก 2-3 ตาค่ะ
เรานำยอดไปเสียบกันเลยค่ะ ตอนนี้อุปกรณ์เราพร้อมแล้วนะคะ เรามาเสียบยอดกันเลยค่ะ และดินล่ะคะ
มาแล้วค่ะ
มา
เริ่มจาก อันนี้กิ่ง อันนี้ผ่า ให้พอว่า
แต่เราข้างเดียว
นี่
แล้วก็
เอา เชือกธรรมดาเชือกฟางธรรมดาเลยค่ะ
มันดีนะ โอเค
ค่ะ เมื่อกี้ก็ดูมืออาชีพทำไปแล้วนะคะ เดี๋ยวแม่ทรายจะลองทำดูบ้างนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ
เชี
ได้เลยนะคะ
เอาเอาเลย
เสียบกันเลยค่ะ
โอเคเสียบ
เสร็จแล้วค่ะ ทางกลุ่มของพี่กันนี้มีผลิตภัณฑ์อะไรบ้างคะ นอกจากผลสดแล้ว
มีน้ำมัลเบอรี่ค่ะ มีแยมมัลเบอรี่ด้วยค่ะ ก็ตอนนี้นะคะ มีอาลัวมัลเบอรี่แล้วก็อาลัวใบหม่อนค่ะ
แล้วสามารถติดต่อได้ที่ไหนคะ
เดี๋ยวเอาไว้แป๊บนึงฉันนึกว่าหยุดอยู่เอาไว้
เออ
แล้วสามารถติดต่อได้ที่ไหนคะ
ค่ะ ถ้าสนใจผลิตภัณฑ์นะคะ ก็สามารถติดต่อได้ค่ะ 0817192920 ค่ะ
สำหรับวันนี้เราก็ขอบคุณพี่กันศิรัตน์หนูคำสวนมากเลยนะคะ ที่ให้มาเยี่ยมสวนขอบคุณค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ฉันล่ะเธอฉันยังไงเนี่ยฉันเหงื่อแตกหมดแล้วไม่ไหวเลยแบบนี้โร พอละมั้ง